สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเติ้ลสตาร์ค่ะรถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เติ้ลมาอยู่กับ Honda Jazz GE ปี 2012 ตัว V รองท็อปคันนี้เลยนะคะ มาด้วยตัวรถสีฟ้าแบบนี้อันโดดเด่นเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะว่าถ้ามาจากคลิปนี้ด้วยเนี่ย รับส่วนลดไปเลยค่ะ 50,000 บาท เหลือเพียง 309,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเต้นจะพาไปชมในส่วนของสภาพรถแล้วก็ภายในรถกันต่อเลยค่ะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ ก็มีในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ใครถอยหลังไม่เก่งนะคะ ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่าน้องมีสัญญาณเตือนด้วยเวลารถระยะประชิด 100 เมตรนะคะ ค่ะ ตอนนี้เติ้ลก็อยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะ เบาะของน้องให้ดูเบาะกันก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ในส่วนของเบาะของน้องเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเป็นสีกลมแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้เลยมีแอร์แบ็กให้ 2 จุดด้านหน้านะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็สามารถฟังในส่วนของ CD ได้นะคะ แล้วก็เสียบ AUX แล้วก็ฟัง AM FM ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบปรับแอร์ก็จะเป็นแบบ manual ปรับมือนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ อยากได้ความแรงแค่ไหน ความร้อนความเย็นประมาณไหนก็ปรับได้เลยนะคะ ในส่วนของน้องคันนี้นะคะ จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแบบแนวตรงแบบนี้นะคะ ก็ขับง่ายมากๆเลยนะคะ ด้านข้างก็สามารถเก็บของกระจุกกระจิกได้พอสมควรเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยน้องนะคะ จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ multifunction มาให้ด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ทางด้านนี้เลยนะคะ หน้าจอนะคะจะแสดงผลค่า MID นะคะ เป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 140,000 นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เพราะว่าน้อง B12 นะคะ ค่ะ ให้ดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ น้องสามารถพับเบาะได้แบบ 60-40 นะคะ แล้วก็ Honda Jazz เนี่ย ข้อดีของเขาเลยคือเขาเป็นรถ 5 ประตูใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็น้องเนี่ยสามารถพับเรียบได้เลยนะคะ ใน segment อื่นอาจพับได้แต่ไม่เรียบเท่ากับ Honda Jazz นะคะ แต่คันนี้คือเรียบไปเลยนะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระต่างๆนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วใครที่สนใจน้องคันนี้นะคะ ที่ราคาเต็มอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ลดไปเลย 50,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 309,000 บาท ใครที่สนใจก็คือสามารถแคปคลิปนี้นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ที่เติ้ลขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย